มือถือรุ่นไหนดีส่งมา เร็ว
อย่าทำหนูเลย หนูไม่ได้ที่ต้องเลี้ยงดู เยอะครับพี่หนูต้องทำมาหากินด้วย หนูไม่ลูกไม่ผัวต้องดูแล
อี เล่นใหญ่มาก แล้วกูล่ะ
รุ่นไหนดีส่งมา
รุ่นนี้แหละค่ะคุณพี่
มันดียังไง
C55 น้องใหม่จากเรียวมี แรม 6 รอม 128 ราคา 5,999 แรม 8 รอม 216 ราคาแค่ 7,299 รุ่นนี้เรทนี้ไม่มีแล้วนะคะ ต้องมีแค่เรียวมีเท่านั้น เอาไปเลยค่ะพี่ขายหนูให้
ของมึงล่ะ
พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะ พี่ หนูอย่าทำอะไรหนูเลยนะ หนูยังไม่มีผัวเลย หนูกลัว กลัวพี่ กลัว กลัวแล้ว หนูมีรุ่นนี้ Infinix Hot 30 Infinix Hot 30 แรม 8 ขยายแรมได้อีก 8 รอม 128 ราคา 4,790 เพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ
เอ้ยลำบากพี่
เอามา เอา
เอาไปเลยพี่ เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย
แล้วมึงล่ะ
พี่ทำอะไรผมเลย ผมนี่ พบกับพี่หมูเอ็มรีวิว วันนี้จะมารีวิวนะครับผมแท็บเล็ต Galaxy Tab A8 นะครับหน้าจอ 10.5 นิ้ว แรม 4 รอม 64 รุ่นนี้เหมาะกับนักเรียนนักศึกษามากเลยนะครับ ราคา 9,990 บาทเท่านั้นเอง หาซื้อได้แล้วที่ร้านอะตอมคอมพิวเตอร์ทุกสาขานะครับ
เอามา
พี่ครับเอาไปเลยเอาไปเลย
จะรีบไปไหนคะ
Wow.
จะรีบไปไหน มึงจะเอาแต่ของเหรอ มึงไม่เอากูบ้างเหรอ จับมัน
ไม่ ไม่ ไม่
มา มึงมาดิ
ช่วยด้วย